เดี๋ยวครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาเล่น Roblox นะ เราก็จะเล่น map ซ่อนแอบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะต้องแอบให้เนียนที่สุดนะครับ เฮ้ยเอาดี โอ้โหทุกคนเกือบไปแล้วนะครับ เราจะต้อง โอ้ ทุกคนถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ ขออภัยด้วยนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ เราต้องไปบ้านหลังนั้นครับแล้วก็ ทำการแอบด้านข้าง มีเหรียญนะแต่เราไม่เก็บ เราจะต้องแอบก่อน มด ไม่ใช่มดสิแมงมุม <laughs> มดเหรอ แมงมุมลอยได้ครับทุกคน แมงมุม ที่นี่แบบ ค่อนข้างหาได้ยากนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน มันน่าจะขึ้นตามไม่ได้ มั้งนะ เฮ้ย ไม่ได้ครับเราต้องขึ้นข้างบนจริงๆนะ มันก็ว่ามันขึ้นไม่ได้แล้ว มันติดนะ แต่ดูกันเลย โอเคนะครับทุกคน คนคลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะ นู่นผมอยู่นู่นครับ โอ้โห เน้นๆโอ้โหนั่นไงผมเห็นแล้วครับทุกคนรีบรีบ โอ้โหสับตีนแตกครับทุกคนนะ วิ่งวิ่งวิ่ง มันจะตามมาแล้วทุกคน ช่วยผมด้วยทุกคนกดไลค์ให้หน่อยผมจะได้ไม่โดนฆ่า คน ผมขอเถอะ ทุกคน ผมกลัว วิ่ง เดี๋ยว เราจะขึ้น โอ เค โอเค เราห้ามตกนะ ตกทีนี่มีเฮครับทุกคนเนาะ เราจะขึ้นไปบนต้นไม้นั้นนะครับ เฮ้ย เสียง โอ้โห โอ้ย เห็นเต็มๆหน้า ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ นั่นนั่นนั่น เอาแล้วมันลงไปทำไม อ๋อ หรือว่ามันคิดว่ามัน แล้วมันหนีทำไมอ่ะ ถามจริง ผมอยู่นู่นนะ เอ๊ะ มันจะขึ้นมาฝั่งนี้นะครับ เราจะต้องหนี <laughs> ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วย วิ่งครับ ทุกคน โอ้ย คนบอกเลยครับว่าสนุกนะ บ๊ายบาย ขึ้นต้นไม้เหมือนเดิมครับ เฮ้ย มันขึ้นได้ยังไงอะครับทุกคนนะ ก่อนนะ โอเค อยู่คนละฝั่ง มันอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เอ้า ตก ทุกคน จึมจึดึมจึดึม โอ้โห เห็นเต็มๆเลย บัดทีนี้ ทุกคน จบแล้วชีวิตผม ทุกคนกดติดตามกับกดไลค์ให้หน่อยนะครับ จะได้แบบ เออใครยั่วยุ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เฮ้ย เหลืออีกแป๊บเดียวครับทุกคนนะ ก็จะชนะแล้ว ทุกคน ขอบคุณนะครับที่กดติดตาม เราชนะแล้วครับ